แอมสวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายที่มากไปด้วยปัญญายินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA Zombie กระตุกจิตกระชากใจนะครับกับน้องสาวหน้าศพนะครับซึ่งจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราไปหิ้วเธอนะครับมาจาก เรียกว่าจากในโคลนตมนะครับ ระหว่างทางนั่นเองนะทุกคนก็เลยเอามาตั้งไว้ที่นี่นะครับแล้วก็เธอเนี่ยมีความโหยหาสามีใหม่ของเธอมากนะเนื่องจากว่าสามีเก่าของเธอเนี่ยได้สิ้นชีพไปแล้วนะครับวันนี้เรามีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับที่รู้จักอยู่นะฮะซึ่งจะไปตามตัวมา present เป็นสามีของเธอนะฮะดีใจจังเลยฮะหนูจะได้สามีใหม่แล้วโอ้โหดีใจจนเนื้อเต้นเลยนะฮะซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเดี๋ยวติดตามดูกันนะฮะเพราะว่าโม้ใน EP ที่แล้วแต่ว่าลืมมาเปิดตัวนะครับ ได้ยินมาว่าใกล้ๆเนี่ยมันมีที่ที่เป็นฐานผู้อพยพอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราจะฉายเดี่ยวนะครับจะทิ้งน้องหนูหน้าศพไปที่นี่นะครับไม่ให้เธอยืนขู่ศัตรูนะครับเพราะหน้าของเธอได้เป็นอาวุธนะฮะจริงๆนะทุกคนดูสิ <laughs> โอเค ไปเลยฮะเดี๋ยวพารถแรงคันดีคันเดิมของเราไปนะฮะ งั้น ขอให้สนุกกับการเหงาหงอยอยู่คนเดียวนะเธอ <laughs> โอเคฮะเรียกว่าตอนนี้ มีรถประกอบฉากขึ้นมาแล้วนะฮะเป็น mod ที่ไปโหลดมาใหม่ซึ่งโอ้โหแบบสมจริงว่า สมจริงเลยงั้นแวะไปหาเพื่อนเก่านะครับตอนนี้ยังไม่ spoil ว่าเป็นใครแต่เขาแบบพูดทองแดงไงพูดทองแดงครับไม่ spoil เลยจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วทุกคนดูเหมือนว่าจะเป็นฐานที่ว่านะซึ่งเพื่อนเราก็อยู่ที่นี่ อุ้ยบี้ตรึมเลย หลบไปหลบไปเฮ้ยนี่มันคือเศษซากอารยธรรมนะครับจากการเหลือรับประทานของซอมบี้นะโอ้ย มีโขลงรถเต็มไปหมดเลยเอ้ย ท่ามกลางโลกอันโหดร้ายนี้ก็ยังมีรถดีๆหลงเหลือให้เราเสพอยู่นี่ครับ งั้นเรามาอุปโภคบริโภครถใหม่กันดีกว่า แลดูท่าน่าจะ work นะฮะรถนี้เครื่องจะแรง ว้าวแล้วใครมาจอดไว้ตรงนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณคนคนนั้นนะฮะที่เปตังให้เรามาฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องออกตังค์สักบาทนึง นางอ้วน เฮ้ยมาถึงฐานแล้วทุกคนโอ้โห เละตุ้มเป๊ะนะครับนี่มันวันสิ้นโลกดีๆนี่เองนะฮะลักษณะเหมือนวันอามาเกดอน วันสิ้นโลกเลย นี่ยืนเหม่อทำอะไรกันครับเนี่ยอ๋อ รถมาพลิกคว่ำหรือเปล่า ฮะยืนเหม่อเพื่อนตายนะไม่รู้จะทำไงดีอึน เอายังไม่ตาย <laughs> เอาแล้วนอนอยู่ว่าโทษแล้วเดินเหยียบคนได้ โอ้ยทุกคนดูนี่สิเดินทัวร์ก่อนนะฮะ คณะทัวร์โคโน่นะครับไกด์ทัวร์โลกหลังความตายเอ้ยโลกหลังวันล่มสลายนะครับเศษซากอารยธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนในอดีตนี้ มันก็ได้มาลายหายไปนะครับ เหมือนกับสำนวนของพระพุทธเจ้านะครับไม่มีสิ่งใด จีรังยั่งยืนนะครับเกิดขึ้นคงอยู่ดับไปอุ้ยเข้าถึงสัจธรรมชีวิตเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับในค่ายเนี่ยเขาต้อนรับเราหรือเปล่านะไม่ใช่ว่าชักปืนยิงนะ แต่ดูเหมือนทุกคนไม่มีปฏิกิริยาผมแน่ ว่าไหนไปดูในค่ายหน่อยดิอุ้ยมีตำรวจด้วยโอเค ตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปข้างใน เฮ้ย อุ้ยนี่มีขายไอโฟนด้วยในนี้อ๋อร้านซ่อมโทรศัพท์นะฮะ <laughs> นี่วิจัยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยหรือว่าไอ้พวกนี้คือต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสที่ว่านะซึ่งทำให้ซอมบี้กระจายพันธุ์ก็ได้เนี่ย สวัสดีครับลุงทำอะไรอ่ะ ลุงกำลังผัดเนื้อซอมบี้อยู่ไอ้หลานเอ้ยจะเอาสักชิ้นไหมล่ะฮะโอ้โหไม่เอาอะลุงแล้วมันจะกินได้เหรอ มันสุกแล้วมันก็กินได้เหมือนกันเลยนะ โอเคผมแบบไปกินอย่างอื่นดีกว่านะแบบชอบแฮมเบอร์เกอร์เนื้อสัตว์มากกว่าไม่เอาไม่เอา <laughs> อุ้ยตรงนี้มีโต๊ะทำงานด้วยอย่างหรู โหนี่คนเฝ้าอาวุธนะเว้ย มีปืนอะไรบ้างอ่ะโอ้ปืนเพียบนี่คลังแสงอีกแล้ว แต่เก็บไม่ได้ว่ะทุกคนมันแค่ของประกอบฉากฮะ นี่นั่งเหม่อลอยอยู่เหมือนกันนะครับเครียดเมียตายนะอ๋อไม่ใช่เมียตายอุ้ยนั่งดูสาวนี่เองโอ้โหว่าแล้วทำไมนั่งไม่ยอมลุกกัน ของดีมันอยู่ตรงนี้นี่เองมันมีมุมดีๆในชีวิต <laughs> อยู่นี่เองทุกคนแล้วนี่หมา น้องหมานะครับไรเจ้าของนะค่อยของตายนะครับโอเคเดี๋ยวไปตามหาเพื่อนกันดีกว่านะครับเรามาทะเลถลายนานเกินไปแล้ว อุ้ยซอมบี้บุกทุกคนเฮ้ยจริงดิโอ้ไม่มีใครยิงซอมบี้เลยเหรอครับ โอ้นี่พวกนี้เป็นของประกอบฉากเลยเนี่ย โอ้ตัวประกอบว่าอย่างเงี้ยไม่เหมือนพระเอกนะพระเอกต้องออกโรงเสมอนะฮะหันมาดูหน้าแป๊บนึงโชว์ตัวหน่อยพระเอก โคโน่นะฮะ อุ้ยมันพยายามนี่เข้าว่ะเอ้ยแต่ว่าประตูนี้ดีนะประตูนี้มีระบบแบบคัดกรองซอมบี้ด้วยนะครับแม่เหมือนกับการที่เราไปส่องตัววัดอุณหภูมินะครับดูว่าใครเป็นซอมบี้บ้าง <laughs> เหมือนตอนเป็นโควิดไง ไอ้พวกนี้เป็นซอมบี้สายพันธุ์เก่านะครับ ไม่ใช่โอไมครอนนะสายพันธุ์นี้เอ้ยจะ แหมหลายตัวเหลือเกิน อุ้ยมันศักดิ์สิทธิ์ว่ะตัวนี้ยิงไม่เข้าอีกแล้วปล่อยไปนะครับขึ้นไปดูด้านบนดีกว่านะครับมีใครอยู่บ้างด้านบนเหมือนมีทหารยามนะครับโอ้ยมีพล sniper ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 หน้าคุ้นๆไอ้หมอนั่นคือเพื่อนซีเพื่อนเก่าของเรานี่หว่า เฮ้ยคนที่คุณก็รู้ว่าเขาคือใคร อดัมนั่นเองนะครับสวัสดีอดัมเป็นไงมาไงเนี่ยนายมาโผล่ที่นี่ได้อยากรู้จริงๆเลยเราต้องถามสารทุกข์สุขดิบอดัมก่อนนะฮะพอดีว่าผมกำลังซิ่งรถอยู่กับพี่น้องแล้วเบิ้ลไปชนเอาเสาหลักกิโลนอนโรงพยาบาลมาตื่นอีกทีก็ที่นี่พี่น้องครับมึนไปเลยแล้วก็เขาก็ใช้บังคับผมเนี่ยให้มาเป็นพลทหารยามคอยยิงซอมบี้นะครับพี่น้องอ้าวเหรอชีวิตนายนี่มันโคตรฉุกละหุกเลยนะเนี่ยทำไมมันยังกับพล็อตเรื่องในหนังเลยอ่ะ พอดีว่าฉันกำลังจะสร้างค่ายผู้อพยพเหมือนกันเนี่ยนะอดัมและฉันเนี่ยอยากจะชวนนายไปอยู่นะที่นั่นเนี่ยมีสาวอยู่คนหนึ่งด้วยหน้าตานี่ก็ น่าจะสเปคนายนะ <laughs> แล้วนายก็น่าจะสเปคเธอด้วย ก็เลยจะชวนนายไปอยู่ด้วยนะ แต่ว่าอยู่ที่นี่ก็สุขสบายอยู่แล้วครับพี่น้อง มีคนอยู่เต็มไปหมดนี่ เฮ้ยคิดดูดิฉันเป็นเพื่อนนายมาตั้งนานน่ะนายยังไม่เคยมีเมียเลยเนี่ยเรามาหาเมียให้นายอ่ะแบบหวังดีต่อเพื่อนสุดๆอ่ะจริงๆนะจริงๆโอเคได้ครับงั้นผมก็อยากมีเมียอยู่เหมือนกันผมจะตามไปกับลูกพี่ ตอนนี้อดัมก็ได้ติดกับแผนโคโน่ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าเป็นแผนซ้อนแผนนะแผนเหนือเมฆ แล้วอดัมเนี่ยก็ได้เข้าตี้เราแล้วนะฮะเฮ้ย รู้สึกว่าผีมัน เริ่มคลั่งๆอ่ะทุกคนเห็นไหมมันเริ่มวิ่งได้ว่ะ เมื่อกี้มายังวิ่งไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะเอา เฮ้ย คน sniper ยิงแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อดัม <laughs> อดัมมันคลั่งนะเว้ยเฮ้ย จิตวิญญาณแห่งการเอาชีวิตรอดเนี่ยมีบางคนอาจจะติดเชื้อก็ได้อดัมมันเลยยิง มันสแกนได้นะมีเรดาร์จับอดัม เอาเลยเว้ยเฮ้ย หน่วยการมันดีจริงอดัมดูท่าทางพึ่งพาได้ฮะอย่างนี้รับรองสเปคสาวเลยครับผู้ชายที่ห้าวหาญพึ่งพาได้เอาอดัม มันยิงทำไมเนี่ยเฮ้ยอดัมจะไปยิงมันมันพวกเดียวกัน <laughs> อดัมมันไม่เข้าใจแล้วมันงงมันมึนไปหมดแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเราฝ่าออกจากที่นี่กันดีกว่ารู้สึกซอมบี้จะคลั่งแล้วเฮ้ยไอ้นักดับเพลิงสองคนนั้นโดนกัดว่ะทุกคน ดูก่อนนะครับใครตายจะช่างนะครับเรารับสืบทอดสมบัติจากคนอื่นก่อนเลยปึ๊ก ปึ๊กปัก หัว โอ้ กระสุนของเราครับมีหลายแบบ เสียงเอฟเฟกต์เนี่ย <laughs> เฮ้ยอดัมมานี่มานี่มานี่ follow me น้องเดี๋ยวสั่ง follow ก่อนนะฮะ รู้สึกมันติดใจกับไอ้พล sniper มากเลย เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราฝ่าไปจากที่นี่ก่อนนะฮะดูเหมือนว่าอุ้ยข้างล่างนี่ดูเหมือนจะมีคนติดเชื้อนะครับเกิดการฆ่าตายเมื่อกี้ช่วงที่เรากำลังอุ้ยมึนเมาระหว่างยิงมาแล้วอุ้ยอุ้ยสาวซอมบี้สาวซอมบี้ อดัมอยู่ไหนมาได้เลยอุ้ยวิ่งมาจัดวิ่งมาเยอะจัดอย่าเข้ามานี่แน่ นี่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 อุ้ยต้องหนีก่อนเลยทุกคนหนีหนีอดัมอยู่ไหน <laughs> โอ้ยหาที่สูงก่อนเดี๋ยวฮัลโหล เดี๋ยวต้องช่วยอดัมก่อนนะฮะอดัมทำไมไม่มาว่าอดัมหาย อุ้ยดูสิทุกคนติดเชื้อบ้าจริงโดนลายล้อมแล้ว โอ้โห นี่ถ้าฟาร์มนี้เรียกว่าอิ่มเลยทุกคน อุ้ยกระสุนหมดแย่สิเราพกมาไม่เยอะด้วยสิ บ้าจริง นี่มันสถานการณ์เลวร้ายมากครับสถานการณ์เลวร้ายระดับ5กะโหลก อุ้ยโอ้โหแม่สาวคนนี้สาวที่เป็นซูเปอร์โมเดลอยู่ใต้โรงอาหารเมื่อกี้ <laughs> ยิงกระบาลไปก่อนคอกระบาลนะครับ อุ้ยเดี๋ยวรออดัมแป๊บนึงนะเฮ้ยรถโอ้โหนึกว่าใช้การได้รถเราจอดอยู่ไหนอุ้ยอยู่นั่นอุ้ยบี้ล้อมด้วยดิอดัมนายอยู่ไหนอะเอาอดัมหายไปไหนอะ เดี๋ยวยิงพล sniper ทิ้งก่อนโอ้ยเสียดายปืนว่าโอ้ยดูสิทุกคนมันล้อมเต็มเลยอะ หาทางออกไม่เจอครับมืดแปดด้านเลยชีวิตทำไงดีกระสุนก็จะหมด อุ้ยบรรยากาศเปลี่ยนนะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงเลยตอนนี้เฮ้ยมีตัวขึ้นมาได้โอ้ยมีตัวที่ฉลาดมันขึ้นมาได้โอ้โห มันเรียนหนังสือมาแง่เลยตัวนั้นจบสูงอ่ะเป็นผีด็อกเตอร์นะฮะ <laughs> เรียนจบมาสูงวันนี้ผีโง่นะผีทหารนะไปเป็นทหารคิดอะไรไม่ออกแล้ว มีอำนาจมากนะฮะเป็นทหารเนี่ย เอาไงดีทุกคนเฮ้ยผมเหลือไปเห็นเจ้าสิ่งนั้นอาจจะเป็นทางออกของชีวิตเราก็ได้นะ ไปทุกคนวิ่งวิ่งตีนแมววิ่งตีนผีโกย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  เว้ยเย้ยมาเยอะขนลุกขนพอง รีบขึ้นเลยโคโน่เร็วติดไรนั่นแหละสวย มา ถอยไป บึ้มโอ้ย ฐานแตกทุกคน เอาให้หมด เอาให้เกลี้ยง นี่แน่อย่าเข้ามานะเว้ย มันจริงๆย่า ย่า นี่แหละวอซีของแท้ มันเบียค่ะ โอ้โหร่างเล็กๆปิวไปตามอ้าวเฮ้ยกระสุนหมดอ๋อยิงไม่ได้ต้องถอยก่อนนะ วู้ฮู้ มันว่า <laughs> อุ้ยหมดยังวันนี้ เดี๋ยวใหญ่รถถังระเบิดเฮ้ยรถถังคันนี้มันน่าไปสะสมไว้ในคอลเลกชันของฐานเราด้วยเหลือเกินทุกคน เอางั้นดีไหมเฮ้ยโอ้โหรถระเบิด น่าลองอ่ะเดี๋ยวกลัว เหยียบดีกว่าประหยัดกระสุน เกินเบอร์ เอาไม่ตายโอ้โหนี่น้ำหนักหลายตันนะเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ตายก็เกินไปพระวัดไหนก็ไม่อยู่แล้วครับ โอเคฮะเหมือนว่าผีจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปตามหาดำก่อนต้องไปแอบอยู่แน่เลยอะดำแอบไหนวะเมื่อกี้ อะไรของมันไอ้ผีข้างนะครับน่ากลัว บอกแล้วทุกคน ฐานนี้ตั้งใหญ่นะโดนกองทัพซอมบี้ตีแตกภายในแป๊บเดียวเลยอ่ะทุกคนเหลือเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออดัมอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยนั่นไงใช่ป่ะเฮ้ย ไปนอนแอบอยู่ใต้โต๊ะทุกคนโอ้โหดูดิดูวันตายแล้วลูกผู้ชายซาตีแล้วนี่อะไรนะครับอ๋อผีที่ ลุกไปไหนไม่ได้นะนั่งกินกาแฟนะมันติด coffee Coffee-mate เดี๋ยวช่วยส่งข้อมันก่อนกระสุนเหลือกี่นัดเนี่ยหุ้ยเหลือ11นัดเอง ไปสู่สุคตินะไอพี่ครับ หัวโลนด้วยตายตามตกกันไป มาบ โอ้ไม่ได้หนึ่งเองเหรอสมบัตินี่มีน้อยเหลือเกินอ้าวไอตัวนี้แบบ ตกนรกไปเลยนะ <laughs> ตกนรกไปเลยทุกคน เฮ้ยอดัม เฮ้ยอย่ามาเข้าใกล้ผมกับพี่น้องอดัม <laughs> ต้องเตะสักที ต้องเตะสักทีก่อนมันลุกแล้วมันลุกแล้ว ปลุกสติของมันนะไม่กลับมา ตกใจเลยหมดพี่น้องนึกว่าจะโดนกัดจวบๆแล้วนี่เรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าครับพี่น้องผมอยู่ไม่ได้แล้วนี่โอเคงั้นอดัมนายตามเรามาเลยดีกว่าเดินตามหลังพี่โคโดมาไม่กัดรับรอง เอามาดิช้าอยู่ทำไมเดี๋ยวซอมบี้ก็มาอีก กระสุนเหลือ9นัดว่ะอดัมนายเหลืออะไรอ่ะ เฮ้ยนายแบบมีกระบอกฉมังเลยนี่ AK ธรรมดาที่ไหนมาดิมาดิมาดิ ตามลูกพี่มา เป็นเบ้ให้กับลูกพี่ดีกว่า นะครับลูกพี่มีงานมีการให้ทำแน่นอนนะครับชีวิตรุ่งเรืองเจริญมีแต่ความก้าวหน้าเอ้าโอ้โหสมองไม่มีปัญญาออกอีก <laughs> เดี๋ยวต้องไปตามมันมาก่อน เดี๋ยวเราช่วยเห็นป่ะติดหนี้บุญคุณลูกพี่อีกแล้ว มา รถตำรวจคันนี้ล่ะขับได้ป่ะ ล็อกอีก วิชาโจรแน่สำเร็จการศึกษามาไม่รู้จากมหาลัยไหน เฮ้ยคันนี้ขับได้ว่ะงั้นคันนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกันวันนี้ โอ้ เหลือเชื่อแน่ ฐานแรกที่เราไปเจอมาก็มีคนตายฮะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็มีคนตายอ่ะเหมือนเราเป็นโคนันเลยไปที่ไหนที่นั่นต้องมีคนตาย <laughs> เสียอย่างเดียวเราไม่ได้ไปสืบคดี เราไปก่อเรื่องเนี้ยทุกคนเราไปก่อเรื่องซะมากกว่า คือบางที ตัว mod มันก็เพี้ยนๆนะทุกคนผมเนี่ยอัดลำบากเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะอัดได้หลายเทคนะก็ขอไลค์กันด้วยนะฝากพี่ไว้ในอ้อมใจของทุกคนกันด้วยนะครับลืมกระทืบไลค์นะ นี่ขอไลค์หรือว่าหาเสียงมาเนี่ย <laughs> จะลงเลือกตั้งสสป่ะ ฮัลโหลไม่สาวน้อยหน้าศพพี่พาสามีมาฝากกันนะครับเราเป็นพ่อสื่อนะครับการมาเทพสื่อใจ <laughs> นายอดัมนายเห็นว่าที่ศรีภรรยาของนายป่ะน่ะยืนอยู่อ่ะหันหลัง ดูทางข้างหลังอาจจะสวยแต่พอหันหน้ามานายอาจจะช็อกก็ได้นะ แว้ยคุณสามีหล่อคมเข้มถูกใจเดียนจริงๆนี่แหละที่เดียนต้องการ น้องสาวก็สเปคพี่บ่าวเหมือนกันครับถูกใจอย่างแรงเลยสาวสูงวัยไอเลยอยู่ท่ามกลางโลกซอมบี้ที่ดูโหดร้ายทารุณนี้นะครับก็ได้บังเกิด ความรักขึ้นมาเฉยนะครับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราจะสร้างเรือนหอไว้ให้ดำอีกสักอันหนึ่งนะฮะไว้สำหรับ ให้ดำกับเมียอยู่ด้วยกันนะฮะ วางเต็นท์นะฮะเรือนหอโหก็อยู่แบบสะพานไปก่อนนะครับเพราะว่างบประมาณไม่มีนะดำนะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ยทำไมเต็นท์มันหมุนไปได้วะเนี่ยนี่หมุนได้หมุนได้มันต้องมีความเป็นระเบียบนิดนึงแน่ นอนกันพอเปล่าวะเนี่ยเต็นท์หลังเล็กเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวค่อยขยับขยายเอานะโอเคนะครับสำหรับใน EP นี้ก็น่าจะได้เก็บเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันแน่ใน part หน้า part ที่ 4 นะครับผมบ๊ายบายฮะ